ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก
ไม่กดปุ่ม
หกแปดสี่เก้าหนึ่งแปด ครับเลขกลางก็ออกสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมไม่กูดเนี่ย
ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะ
กูสั่งช่วย
เข้าอยู่ได้พี่น้องเนาะแต่ว่า เลขวิ่งเนาะพี่น้อง ครับวันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสองกับสามพี่น้อง สองกับสามโมมาจักโตได้พี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มีได้พี่น้อง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เลขออกสี่เก้า ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ
อืม
ครับลาวพัฒนาปู่โคราช
มึงเบิ่งกดฮอดปานนี้แล้ว เอาบ่ได้พูดเอานะตอนนี้ บ่ อยากได้แค่อันเดียวเอ้ยบ่ได้มีหลายคือตัว อยากได้แค่อันเดียว มึงสิเอาบ่ อืม บ่ เอ้ยซื้อมาเป็นเอาบ่ล่ะ บ่ รถสัตว์บ้าด้วย สิ ที่หาตัวสัตว์บ้า
ครับบนล่างวิ่งลูด
หาเงิน เร็ว เร็ว ยางผ่านแนวนี้ ของงานของตรงนี้
สองกับสาม
ตุ๊ก เอาที่ เอาที่เข้า เสียงที่เข้า ห้องน้ำ ที่เข้า
สองกับสามเน้นที่สามนะครับ
ลิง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 
จับคู่ด้วยพี่น้อง
กูเป็นลิง
สองเจ็ด
กอริลลากอริลลา อันนี้ลออีลิง ที่เตะบัน
สามเจ็ด
มาเป็น เอาผ้าไปเออเออมาเป็นนี่ มันได้นี่
สี่เจ็ดนะครับ
ไม่มีหนูให้เออ ตลอด
สองแปด
ตลอด แหหมา ไอ้นี่นี่จระเข้เว้ย
สามแปด
จระเข้เลยกับจระเข้ นี่จระเข้เลยกับจระเข้
สี่แปด
โอ้โหไม่ใช่
สองเก้า
โอ้ภะคะวะโตอะระหะโต
สามเก้า
เฮ้ยมันคุณใครอ่ะ
สี่เก้ามาอีกแล้วพี่น้องสี่เก้า
เริ่มเขาไปเล่นกับปลาหมู อืม มึง เขาไปเล่นกับปลาบักหมู
ครับปูเน้นที่สามเนาะพี่น้องเนาะ สามเจ็ด สามแปด
มาดูปลาดูหมู
สามเก้านะครับ
นี่ รีโมทว่ารีโมท อืม แต่ว่ากูขึ้นไปอยู่เว้ย
อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ หลักสองนะพี่น้องเด้อหลักสองมาเก่านม นะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาปูให้เก้าสี่ออกสี่เก้านะครับ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สาม เอาเต็มเต็มเก้าชุดสองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ด สองแปดสามแปดสี่แปด สองเก้าสามเก้าสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหมดเนาะพี่น้องเอ้ย มันไล่ๆแม่พี่น้อง เอาลาวพัฒนายี่สิบสี่ตุลาคมหกแปดแล้วพี่น้องสองกับสามเน้นที่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปด สองเก้าสามเก้าสี่เก้านะพี่น้อง ครับปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม